สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บัจขู่สู่คนเด้อพบพ่อกันคือเก่าคือเดิม สวัสดีจ้าป้าลุง สวัสดีคุณตาคุณยาย สวัสดีวัดถือขู่ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้เราก็ <laughs> อยู่เทิงเฮือนแม่เนาะ มาเล่นกับน้องมิวกี้คือแก้วน้องมิวกี้แม่นี้ปะแล้ว ทิมไว้กับยายแล้ว น้องพลอยใสก็เด้อดื้อตึงตั้งตึงตั้งอยู่บ่ได้เอารถเข็นมาเข็นเนาะเพราะว่ามันยังแดดเนาะ ยังแดดกลางเว้นมันสิยังแดดอยู่พี่น้องเอ้ยยามแรงแรงจึงเข็นเพิ่นริมฟุตบาทเอ้ยริมฟุตบาทว่ะ ริมกันเปื้อนเนาะบ่ฮู้เข็นน้ำหยาสิได้หรือบ่เนาะพลอยใสเนาะพลอยใสก็มักอยู่ได้รถเข็นนี่ตึงตั้งตึงตั้งตึงตั้งนอนในรถเข็น มิวกี้เพิ่นอยากได้โทรศัพท์พี่น้องเพิ่นอยากได้โทรศัพท์แม่นี้ปะแม่นี้ไปงานบุญพระธาตุพนมพี่น้องเพิ่นบ่เคยไปจักเถื่อเนาะเพิ่นก็อยากไปกราบไปพอดีมีรถก็จะไปเพิ่นก็อยากไปเนาะพี่น้อง พี่ช้างลูก
ไปเด็กได้
ช้างเออเพิ่นอยากได้โทรศัพท์ได้พี่น้อง เพิ่นอยากเล่นเพิ่นอยากได้มันจักเพิ่นอยากได้โทรศัพท์อะไรได้มื้อนี้เพิ่นก็อยู่กับยายเนาะ ยายเลี้ยง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
จ้าอีละมา
เอ๊ะ อยู่กับยาย คนคือยายอยู่กับยาย เอ๊ะเพิ่นความดื้อเพิ่นความดื้อเพิ่นเน่เน่เน่ สังเกตเบิ่งเน่
ดื้อได้
ดื้อดื้อดื้อแห้งขนาด ปุบปับปุบปับพอใช้ก็ดื้อคือกันแหละแต่ว่ายังบ่แข็งแรงสามิวกี้เนาะรายเดือนสามิวกี้ก็สิ
สะกองอยู่ของ
คือกันเลยพี่น้องเอ้ย
ปุบปับปุบปับ
ตึงตังตึงตังอันนี้ก็ได้
บ่นะ เอ้ย
เมื่อยเติบอยู่เด้อ
เก็บ เก็บเมี่ยนกับสะคือเก่า
คนชะ
มึงในของ
ทอกระจุยกระจายเบิ่งกันผ้าแพร่เพิ่นนี่ลื้อ เอาใส่ตะกร้าได้พี่น้องแล้วก็เพิ่นคว่ำตะกร้าเพิ่นก็จับลื้อเนาะ เออแน่ สบายดีจ้า สบายดีจ้า เดี๋ยวเปิดประตูออกมาเด้อผู้อยู่ทางไหนตุ้มเราได้นี่ เปิดประตูมานี่ตุ้มเราได้ บ่ได้ไปใช้น้องข่อยไปบ่ได้พี่น้องน้องบ่ใช้ยังน้อยอยู่แล้วก็เพิ่นก็ บ่ได้กินนม ฝุ่น คือเมื่อกี้เนาะกินนมแม่ แต่มีรถส่วนตัวใครอยู่ดอก
เอาพี่เด้อ เอาพี่เด้อ เอาพี่ไว้ เอาพี่ไว้มา
มิวกี้มิวกี้ สบายดีไปลุงสบายดีคุณตาคุณยายไหม อ้วน อ้วน แม่ก็พอทิมแล้วเออแม่ก็พอทิมแล้ว มาเล่นกับพ่อกันแม่วะนายเด็กมึงได้พี่น้องความดื้อเพิ่น แต่ยังใครได้เพิ่นกินอันนี้น่าน ห้องใส่กินเร่งๆเถอะเฮ้ย เร่งๆแทะบอกไว้มาพี่ไว้ จะเอ พอใช้ก็ใช้แต่หมวกอันนี้พอใช้ก็ได้มีลายอยู่หมวกสองสามอันอยู่แต่เพิ่นมักใส่อันนี้ <laughs> ใส่เพิ่นแต่อันนี้เนาะเบิ่ง ลองดูก่อนสังเกตโพนโพนโพน โพนอมมือแล้วลูก จะหน่อยจะไปหาอาบน้ำ คำมือได้หนาวๆก็อาบมือเว้นมือเนาะพอใส่กับมิวกี้ เพราะว่ามันหนาวเลยขนาดเฮาผู้ใหญ่ยัง หนาวเนาะพี่น้องก็11 องศาแต่ละมื้อ ช่วงเช้านะ ตี 4ตี 5 6 โมง 7 โมงเกิดกะ 3น้องแพ้วก็ไปลิ่นเนาะมันนี่ มิวกี้ ป้ามิวกี้โยเบะ
อืม
<laughs> เบอร์
หัวหัวหัว โอ้ คนกี่ทาง
ก้นขี้ถังลงเลยคันแม่นตะกร้าแตกหาเช็ด <laughs> หน้าดวนลงใส่แป้นโลด คนดื้อได้อะไรฮะ บุพุดเตะขวดนมผุดสะอยู่ <laughs>
หนัง
คนเพียงขี้ดื้อที่เราไปใส่เนาะ คอยได้
ผมไงเด็กโกอยู่
สิยืนแล้วสิหัดยืนแล้ว
เพื่อนหอดขวบเนาะ
ท่านหอดขวดก็
คุณ
บ่ท่านหอดขวบก็สิหัดยืนแล้วปกติบางคนในหอดขวบก็ได้พี่น้องยังแบบยืนยังย่างอันนี้เพิ่นโย่ได้แล้วได้เพิ่นเท้าลูกเท้ายังได้เริ่มได้เลย คือสิย่างไว้อยู่ให้เดเว้าเห็นบ่
โตใหญ่
นี่ อยากเว้าอีกได้เอ๊ะหัดว่ามันเป็นข่อยเป็นความดอก ผู้น้อยๆนี่ได้ค่ะ ยังหูซึกหูซายังผู้น้อยๆนี่ฮะ อ้าวเสียง
เดี๋ยวเขาเรียกได้
เสียงอมตะมากเลย
คน ฉี่ ห่อนเล่น
ไอ้แบบ มาเด้อมิวกี้เอ้ย
อย่างไว้เด้นาง
เพิ่นที่ย่างไว้แล้วก็สิเว้าเป็นไว้อีกได้
ปากเที่ยงหรือว่า
เอาเขียดตีปากมันก็จะว่า
เขียดแต่แอบว่ะ
น่ะเห็นบ่เสียงเพิ่น เดี๋ยวจะตัดภาพไปให้เบิ่งเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็ตัดภาพมาทางมิวกี้กำลังยื้อใหญ่เลย ลื้อเพียงหน้าทงนมนมเพิ่นก็เบิดเลยเด้นี่ แม่เพิ่นสิซื้อนมมาให้เลยแล้วไปหาซื้อนมให้มิวกี้เลยแล้วนี่ เหลือเท่านั้นหนึ่ง <laughs> อันเนาะนะ
เรือเท่านั้นแหละ
อันนั้นก็เป็นอันทงกล่องถั่วเหลืองเนาะที่พ่อลุงส่งมาให้ไว้ชงเอาไปกิน แล้วก็กล่องข้าวเพิ่นนมก็เบิดข้าวก็เบิดได้เมื่อกี้นี่ พร้อมกันเลยเพิ่นเพิดก็เบิด แม่เพิ่นถือไว้พ่วงเลย
เกิดอีกแล้วแม่ก็
เฮ้ย ชำจีห้อง
เย้
อยู่กับแม่เฒ่ามาเนี่ยอยู่กับแม่เฒ่าบ่ปันใดเนาะบ่ดื้อปันใดเขาอยู่กับแม่แห้งดื้อคัก เอกอักเอกอักใส่กันเลย
อีกแล้วอีกแล้ว
ชำจับปูน้ำเนเวเวกัด
มีน้ำกัดยังล่ะ
กัด
กินบ่
กัดทงนม ส่งเสื้อน่ะบ่ได้เป็นแต่เอาเบิดเป็นประแดกเบิด ดำเบิด ลิ้นน้ำก็อยู่น้ำเพิ่นนี่ลิ้นน้ำก็ได้แล้วก็
อุ้ยล้าง
ลิ้นน้ำเรียบร้อยแล้วก็ไปทูเฮือนให้ชาวแพน <laughs> อ๋อ ลิ้นน้ำแล้วก็ทูเฮือนให้ชาวแพนเนาะ ขาวจ้ะ เจเฮือนเจสารหนึ่งเนี่ย งานพ่อใหญ่ก็มาแต่หาหมอ
บ่ได้ยา
กระเพาะ กินยาพอลุงส่งมาให้ก็กินอยู่เนาะแล้วก็เพราะว่าต้องไปต่อยาเนาะเพราะแต่ก่อนผมก็ไปหาหมอเด้อพี่น้องไปหาหมอตรวจสุขภาพนี่เป็นหลายโรค หลายโรคลำไส้ริดสีดวงลำไส้สารพัดสารเพ เบิดเท่าไรมาเนี่ย
308
380,000ค่ายาละ 380,000มื้อน่ะเบิด 4,000 กว่าบาทมื้อน่ะ ตรวจ
เออชะยังไงนี่ฮะ
โรคเด้อพี่น้อง
เออ
ตรวจสุขภาพ
ชะยังนี่
แล้วก็มี โรคแน่เนาะ ริดสีดวงแล้วก็จักไปช่างอีก ริดสีดวงลำไส้แล้วก็หลายอย่าง
น้อยนึงได้
โอ้กินกะจีปะ กินกะจีปะกินกะจี
น้อยหนึ่ง
มันยังไงเว้ยนะยา
กะจี
จักยาเพียงแตยาพี่ยา เขาให้ต่อจักเถื่อนะยานี่
จับต่อจากเธอแล้วอีกตามใจจะต่อ
บ่ต่อจนเช้าบ่
อย่าลืมสนิทครับ
สิ
นี่
นปงคายอันนี้ แพ้บางๆคือของเฮาอีกแล้วอันนี้เดี๋ยวเขาซื้อบางๆใช่ว่าลำไส้ยังกินหนังอีกดอก
จักลายไป บ่
คือมวยมา
เออ
หยวกออกดอก
ซื้อไว้ให้มา
อยากแหล่นนำหัว
เช้านี่ช่องลบผูกไข่ลบ
เออซื้อไว้เหยาะมา
จนวิทย์ไหลอ้อยกะแล่นพอดีพอดีอยู่อีก บ่ได้กินได้แล้วอันนี้ค่ะตัวเองยังกินบ่ได้เลย
ใครก็กินบ่ได้มันแข็งนั่นหลานเพิ่นก็ได้
อย่ามาย้ายคนนี้
นี่ให้มา
ยึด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 ขาดเป็น
ไปหันไปดีพอได้
เต็มแล้ว
กี่ฮ้อนๆแล้วก็
จะไปหามันอ่ะเพิ่นว่าเป็นยังก่อนนะ
เป็นยังวะ ลำไส้ ที่สะดวงลำไส้แก่
ลิดสีดวงลำไส้แก่
แล้วก็ กระเพาะกรดไหลย้อน
กระเพาะกรดไหลย้อน
ใช่ลานก็ได้
เอาดิใบขวดก็ดิ
โอ้ใบกวดกัน เป็นปึกเป็นปึกฮะเด็
มันปั๊มยังวะ
พี่น้อง
นี่ลูกอ่ะ
โอ้หลายเบิดกัน4,000 กว่าบาทเนาะ ไปเถอะแรกเลยกินยาเบิดแล้วก็ไปต่อยาอีก
ปั๊มยังวะกับนางเตี้ยนี่ บ่เอา
เถียงเอาเท่าได้ฮะ
อย่าเอา
จับลูกคือรอด
เอาข้าวจี่นะ
เอาเก็บ
กินแต่ข้าวจี่เลย
จะลิ้นได้ฮะ
โหมันกินข้าวต้มเลยค่ะ กินข้าวต้มเลยกินบ่แล้ว
แล้ว
ต้มแล้ว
น้ำก็จะได้เตี้ยแล้วมั้ง
กินบ่แล้วเลยกินข้าวจี่นี่ห้องลงไป
เอาขนม นี่เอา
มีเนื้อปลาต้มใส่เนื้อปลาต้มใส่หมู
โอ้ย หมูก็กินยังบ่ได้ กินยังท้องไหลอยู่
กินรสตัวไหนอ่ะ
กินหมูกับจะพริก
กิน
มันบ่
ต้มข้าวนี่ดอก
กินปลา
มันนี่ได้ยัง
กิน กินรส
คือมันกินได้นี่แหละแล้วก็ขั้นลิ้น
โว้ยบ่ได้อยากกินดอกคันลิ้น
เฮ้ยนางหมดเท่านั้นแหละขาวอยู่
ยังก็คือกัน
นี่เป็นนี่เห็นบ่มันเห็ด
นั่นเด้
คือมันกินได้นี่
เดี๋ยวกี้ หันมาดู มึงในเห็ดคือกินนี่มึงเนี่ยเอ้ย ขีดไล่ดวงหนังกับพี่น้อง
นั่งกันนั่งกินข้าว
ถกขาเห็ดละแง่งไปทางไหน
นางแปรโคตร
ใช่ไหมคือแม่
อะไรเลย
แม่ก็นั่งกินข้าวนี่แหละ
นั่งแป๊กกบ ได้แนวแม่คักนะ
นั่ง แม่ก็จะได้มานั่งไว้ที่
ยังไงนั่ง น้องไปใส่เฮ้ย มึงเนี่ยกินไม่ได้นักแค่สองเล่มแล้ว
กินไม่ได้ บรรยากาศดิน
งาน แม่ไปเที่ยวปะมือนี่เนาะ ทิมไว้กับยายมือนี่ มือบุญทัดผลและแม่เพิ่นพาไปหาหญ้าเพิ่น อยากกัดเขาลายเด้อ อย่ากัดเขาลายเด้อลูก มันค้าคอจะได้ แช่บ่ มึงได้ไปกัดเขากัดเขา จะได้ก็คายกองอยู่ดอก เขาจีเนาะมันอ่อน คนขี้ดื้อ
เอา อะไรใหญ่ใช่ไหมทะเลาะมาคือเตา
เนี่ยฮัน ฮัน
บ่แค่เสือ
ขาคอเจ้าเด้อ เนี่ยติตี
บุตรเขานี่แล้ว เอา คือที่ว่าอ่าน
ไปใส่เอื้อเอื้ออยู่ นั่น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  แล้วเพิ่นได้ถึกใจเพิ่นแล้วเพิ่นตีนเพิ่นดัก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 แบบ นั่นนี่เฮ้
เบิ่งต่างแต่งกันเลยนี่เออ
เออ
เบิ่ง
เดือน 4เดือน 5กูแล้วพอใส่ใจที่ได้รายเดือนชามิกี้เห็นตุ้ยชามิกี้ดอก ก็หนุนดีอะไรเนาะกินนมหลายอยู่กับตุ้ย
ได้ป่ะ
หยัดเข่าหยัดเข่าเออผู
แดกไข่แดกไข่ เฮ้ย
ผูผูไว้แต่แท้กับเขา มันกินไม่ได้ดอก ไม่ใช่เอ้ยเมื่อกี้
ยัดไข่บ่
มื้อนี้อากาศอุ่นๆอยู่ได้ตอนเที่ยงตอนเช้าหาเย็น
ให้มันเช้าล้มก่อน
ทำไม
เช้าเจี๊ยบหนาว
เช้าหนาวเลยยากนึกหน่อยเป็นวัด โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กันต้องไปใช้เพิ่นเริ่มสิงอแงแล้ว
ครับ
พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสบายดีสบายดีมิกกี้สบายดี
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีสบายดี
สบายดีป้าลุงไหม อี
เออ
จะลืออยู่มาหน่อยเอ้ย
ครับยังอ่ะ